สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับอาร์ตแอด adisornfamily ครับผมนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe อดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ คลิปนี้นะก่อนกินข้าวเที่ยงนะฮะไม่รู้จะไปไหนแล้วนะ ตอนนี้นะ จุด <laughs> ที่มีการอัปเดตมากที่สุดก็คือจุดเดียวนะฮะก็คือศาลานะครับ แล้วก็บ้านพี่หนิงพี่เมย์นะ เอฟ ซี นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ตอนนี้ทีมช่างทำงานด้วยความขมักเขม้นนะแอดอดิศรก็กำลังทยอยลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชมนะฝากไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยละกันนะฮะตอนนี้ก่อนพักเที่ยงนะครับนะยังอยู่ที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชครับผมนะและก็ติดสถานการณ์นะนี่ครับเลย นี่เลยครับนะ นี่ เป็นยังไงล่ะศาลาทรงไทยนะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีสร้างมานะครับ สวย ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ในการทำ ในส่วนของพื้นนะครับนะยึด ยึดเสานะครับ พื้นยึดเสาก็จะเป็นการเจาะแล้วก็ติดด้วย เหล็กยึดนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็น ช่วงพักผ่อนของใครหลาย ๆ คนนะที่ออกไปพักกินข้าวกินปลานะครับนะ แอดเองก็เดี๋ยวทำภารกิจคลิปนี้เสร็จนะก็จะออกไปกินข้าวแล้วนะฮะใกล้เที่ยงเข้ามาแล้วนะ เอฟ ซี นะเวลานะครับเวลาก็เข้ามาแล้วนะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราเหล่ายูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยละกันนะครับ ฝากสนุกสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชามาริพีช by คุณรัชนีรูทินแซด by มั่งมีนะครับนะผลิตภัณฑ์ต่างๆของ บริษัทมนโอมโฮมซับไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมทีพีสกินนะครับ อ่า ซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนทีพีคอฟฟี่นะครับนะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สนใจสอบถามนะผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก โทรสอบถามได้ที่แอดมินของบริษัทได้เลยนะครับ หรือแอดไปที่ แอท ที พี Skin Official นะครับ สอบถามรายละเอียดนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ถ้าสอบถามทางไลน์นะครับ ท่านเสียค่าเน็ตอยู่แล้ว ทักไปคุยกับน้องๆนะฮะ น้องๆแอดมินได้เลยนะฮะ โปรโมชั่นแต่ละเดือนนะ มีโปรอะไรน่าสนใจสอบถามได้เลยนะฮะ ช่วงนี้ก็นี่ครับ ทีมช่างก็พากันเหนื่อยนะฮะ พากันดื่มน้ำดื่มท่าไปเมื่อกี้นะครับ มาเอาน้ำเย็นๆนะฮะ เราก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆจน ครบนะฮะเวลาพักเที่ยงนะฮะ เอฟ ซี
เดทเดท
บรรยากาศช่วงนี้ก็อัปเดตนะฮะอัปเดตกันตั้งแต่เช้านะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนดี้ นะคะทีมช่างติดตั้งศาลาองค์ปู่ เขาเรียกอะไรอนุสรณ์อันนั้นน่ะ ที่มันเป็น
ไม่
อะไรเขาเรียกอะไรออกมาน่ะที่เขาตั้งมันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เนี่ย นี่ เอฟ ซี ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยตอนนี้ทีมช่างก็ติดตั้งแล้วนะคะ
อยากถามทีมช่างเหมือนกันแต่ว่ากลัวไปรบกวนเพื่อนทำงานก็เลยดูอยู่ห่างๆครับผม
เออ ใช่เราก็เราก็อยู่ห่างๆเนาะ นะคะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเราค่อยไปถามทีมช่างเนาะ
อืม
นะคะ เอฟ ซี ไม่รู้เขาเรียกอะไรเมื่อเช้าเหมือนกับเรา เขาบอกอยู่นะว่าอะไรอ่ะ ท่อนท่อนอะไรน่ะนะ
ครับ
ไปจำไม่ได้
เราก็สงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรเนาะเขาจะไปติดตรงไหนนะ
นี่ไงติดตามเสาไง
ตอนแรกตอนแรกไม่เคยเห็น
เออ ติดตามเสาให้มันสวย
เคยพอเขาติดเสร็จปุ๊บอ้าวมันเหมือนแบบเสาตามแบบว่าศาลากลางน้ำศาลาวัดอ่า
ใช่ศาลานั้นเลย
แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับชื่อ
เนี่ยพอติดแล้วมันก็จะเป็นเหมือนศาลา
อ่าชื่อของสิ่งของชิ้นนี้นะฮะ
เหมือนเหมือนเวลาแสดงหนังเห็นไหม เขาก็จะแสดงหนังในศาลาแบบเนี้ย
เออ ใช่
ใช่
แล้วก็จะมีพัดพัดวีวีใช่ไหม
เออแล้วก็มี
พัด ค่อยๆพัดอื
นางเอกพระเอกนั่งพัดวีพัดวีไปมา
ม มีหมอนมีมีหมอนสามเหลี่ยม
เออน่ารัก
อืมแล้วพี่แอนก็นอน
<laughs>
<laughs> เออเป็นนางสิบสองหรือเปล่า
ไม่ใช่นางสิบสองนะ
โอ้
ใช่
เอา
เขาเรียกว่าเออหนังจักรจักรวงวง
จากจากวงวงนะฮะอืม
ใช่ ศาลาก็ข้างบนเนี้ยก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามมาก
พี่แอนก็จะนะพี่แอนก็จะนอนใส่เกาะอกนะฮะมีนางสนมพัดพัดนะฮะ
ส่วนเอ๊ะเรายังไม่เห็นตรงด้านในอนุสรณ์ เรายังไม่เห็นตรงส่วนด้านในที่เขาเขาเอาอะไรขึ้นไป ข้างในเห็นไหม
เราก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ
ตรงศาลาน่ะ
ต้องรอดูนะฮะ
อืม นะคะ เอฟ ซี
ไม่ใช่เขายึดเสร็จแล้วเหรอครับนะ
อันนี้ใช้เหล็กใช้เหล็กสี่สี่ท่อนเลยนะ สี่หกท่อนเลยนะ
นี่ไงเสร็จแล้ว
ในการ
เขาเขาเริ่มถอดไอ้ตัวเหล็กแล้วพี่
โอ้ยเขาเริ่มถอดออกแล้ว
เสร็จแล้ว แสดงว่ายึดหมดแล้วนะครับ เอฟซี
โอ้
ล่าสุดเลยนะครับโอ้โห
โอ้ทีมช่างถึงกันงับ นะ เอฟ ซี อ่า
นี่งัดทั้งงัดทั้งงัดนะครับ นี่
โอ้โอ
เป็นการเอา
้
เหล็กออกจากตัวยึดนะครับ
โอ้
นี่ไงหลุดแล้ว เป็นตัวยึดเพื่อ การ ทำงานนะครับ ให้เกิดความปลอดภัยเนาะ ตอนนี้
เป็นการอัปเดตการติดตั้งศาลาองค์ปู่นะ เอฟ ซี เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเขา
วันนี้มีทีมช่างมาสามท่านนะคะ
ทยอย ยึด
มีสามท่าน
นี่เขาจะใส่ทุกมุมหรือเปล่า ตัวเหล็กยึด
นะ ตอนแรกเราเห็นเขาใส่ปูปูมุงหลังคากระเบื้องศาลาองค์ปู่เขาก็ง่ายเนาะ
ครับ
เออแต่พอมาทำในช่วงด้านล่างเนี่ยเนาะก็จะมีความลำบากนิดนึง นะไอสอนว่าไหม
อืม ใช่ครับ มัน
อืม
งานโครงสร้างเนาะ เป็น งาน
เราคิดว่าข้างบนยากนะ
ละเอียด
แต่พอมา เอ๊ะทำไมด้านล่างมันยากกว่า
ข้างบนเขามุงหลังคาวันเดียวนะพี่เนาะ
วันเดียว
ปั๊บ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 นะฮะ
วันเดียวเสร็จเลย
เสร็จ
นะมุงหลังคาวันเดียวนะ
มายากตอนทำอ่าเก็บรายละเอียดงานนะ เอฟ ซี
ได้ โอ้วันนี้แดดร้อนจ้ามากเลย เอฟ ซี เห็นไหมเห็นไหมคะ นี่ค่ะแสงแดดนะคะเจิดจ้าเลยนะคะ ก็ยังมียูทูบเบอร์นะคะที่เหลืออยู่ที่นาบึงนะคะก็มีนี่ค่ะอนิสรนะคะนี่ค่ะ
ครับผม
อนิสรแฟมิลี่นะคะแล้วก็น้องโจ้นะคะนี่น้องโจ้ก็นั่งอยู่
มีโจ้นะครับ
ยายฮันนี่นะคะแล้วก็ยายละนะคะ ยายละแล้วก็มีลุงพี่นะคะ เพื่อนนะคะป้าป้า
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอัปเดตการทำศาลานะ
แสนแฟมิลี่นะคะ เอฟ ซี จ้ะ
ทีมช่างก็เริ่ม
กัปตันน่าจะไปกินข้าวนายโพธิน่าจะไปกินข้าวแล้ว
ยึดเสาเพิ่มนะครับเนาะ
ทีมช่างก็จะดูนะคะ